วันนี้เราจะพามาเที่ยว ตลาดเมืองทอง พากูต้ามาเที่ยววัดสัน ปะ ไป ตอนนี้กูต้าหมาน้อยได้เดินไปที่มืด ลานจอดรถ ดื้อมากโซนมาก ดูครับกูต้าโดนแม่มันอุ้มแล้วครับ ไอจอมโซนไอจอมดื้อ ดูครับกูต้าหมาน้อยเดินเที่ยวกับแม่ครับ เดินแล้วครับ เดินแล้วครับ โอ้โห เข้าซอยเข้าตอกแล้วครับ จะไปตลาดแล้วครับ ไปแล้วครับ เห็นคนเยอะครับ มีสาวด้วยครับ สงสัยชอบสาวกูต้าครับ ไปแล้ว เดินเที่ยวครับ เดินเที่ยว จอมโซนครับ ดูสิครับ เดินแรดเลยครับ ดูครับคันครับ เดินแรดเลยครับกูต้า สบายครับ เที่ยวครับวันนี้ อยู่ฟรีกินฟรีครับกูต้า เที่ยวอย่างเดียวเลยครับ ดูครับกูต้าเดินแรดครับ ตลาดเมืองทองครับ กระโดดเข้ามาแล้ว ไปแล้วครับ วิ่งเล่นเดียวครับกูต้า เดินเล่นครับ เดินเล่นกับแม่ครับวันนี้ ฟินฝุดๆครับ พาแม่มาซื้อของที่ท็อปครับ แล้วก็อยู่กับพ่อครับ พ่อแม่ไปซื้อของ พ่อพาเดินเที่ยวต่อครับ อ้ายแมวลูก ฉี่ครับกูตาฉี่ เดินเที่ยวต่อครับ มานี่เร็วลูก มานี่เร็ว ตามมา ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห กูตา หน้ามาหน่อยเร็ว ลูก มาเร็ว กูตา กูตา ตา กูตา บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ